ครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นำข้อมูลมาอัปเดตนะครับท่านผู้ชมนะครับก็คือในส่วนของ ปรากฏการณ์ที่ส่งผลให้เกิดฝนตกน้อยกว่าปกตินะครับก็คือปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับ ซึ่งปีนี้เนี่ย น่าจะเริ่มมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับฝนตกน้อยนะครับก็คือ ปริมาณฝนที่ตกในประเทศไทยเนี่ยน้อยกว่าปกติมากนะเพราะฉะนั้นก็ เป็นสัญญาณแสดงให้เห็นนะครับว่า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปเนี่ยจะเริ่มปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับ ซึ่งส่งผลทำให้ปริมาณฝนตกน้อยกว่าปกตินะครับ ซึ่งจะตรงข้ามกับปรากฏการณ์ลานีญานะปีที่แล้วประเทศไทยฝนตกค่อนข้างจะเยอะนะครับ เยอะกว่าเส้นปกติเส้นฝนปกติค่อนข้างจะสูงนะครับแต่ปีนี้เนี่ย ก็ตามการคาดการณ์ของหลายสำนักน่าจะเป็นปรากฏการณ์ที่ตรงข้ามกับลานีญาก็คือเอลนีโญ ก็คือกระแสน้ำอุ่น ในมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงร้อนขึ้นอุ่นขึ้นนะครับ ทำให้ลักษณะของฝนที่ตกในประเทศไทยเนี่ย น้อยลงกว่าปกตินะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นช่วงประมาณเกือบกลางปีแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูนะเป็นข้อมูลที่ทาง กรมอุตุนิยมวิทยาได้ทำข้อมูลไว้น่าสนใจนะท่านผู้ชม ก็คือปริมาณฝนสะสมตั้งแต่ช่วงเดือน มกราคมก็คือหนึ่งมกราคมถึงช่วงปลายพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับยี่สิบแปดพฤษภาคมจะเห็นว่า ปริมาณฝนสะสมนะครับค่อนข้างจะน้อยนะครับซึ่งถือว่าเมื่อเทียบกับปีก่อนจะน้อยกว่ามากนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับ อุณหภูมิ ในประเทศไทยก็สูงขึ้นนะครับ อุณหภูมิในประเทศไทยก็สูงขึ้นนะครับในขณะเดียวกันก็ฝนตกน้อยลงนะครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้นะครับก็คือเป็นปริมาณฝนสะสมตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงวันที่ ยี่สิบแปดพฤษภาคมนะครับเมื่อเทียบกับฝั่งนี้นะครับ ก็คือจะเห็นว่าฝนทุกพื้นที่ต่ำกว่าปกตินะครับสีแดงนี่คือปริมาณฝนต่ำกว่าปกติทุกภาคนะครับ ภาพรวมที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ทำข้อมูลไว้ก็คือ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า ฝนปีนี้ค่อนข้างจะน้อยมากครับเทียบกับปีเทียบกับค่าปกตินะครับไม่ได้เทียบกับปีที่แล้วนะครับ เทียบกับค่าฝนเฉลี่ยย้อนหลังสามสิบปีเนี่ยก็คือ น้อยกว่าปกติ น้อยกว่าค่าเฉลี่ยอยู่ถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อมาดูทางด้านนี้นะครับเป็นสีแดงท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่า สีแดงนี่คือฝนแรงกว่าปกตินะครับเยอะนะครับปริมาณฝนน้อยกว่าปกติมากนะครับ ส่วนสีเขียวเนี่ยคือ มากกว่าปกติ ก็จะพบว่าอยู่แถวภาคใต้มีฝนมากกว่าปกตินะครับ ที่เหลือก็คือฝนแรงแรงมากครับเพราะฉะนั้นปีนี้พี่น้องเกษตรกรที่วางแผนการเพาะปลูกไว้ก็ระมัดระวังนะครับ เพราะว่าภาพรวมเกือบ ครึ่งปีแล้วเนี่ย ฝนแรงมากนะครับประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับน้อยกว่าปกตินะครับ ซึ่งเมื่อเทียบเป็นภาคนะครับว่าภาคไหนแล้งที่สุดนะครับภาคไหนมีฝนน้อยที่สุด ตั้งแต่หนึ่งมกราคมจนถึงปัจจุบันนะครับก็คือสิ้นเดือนพฤษภาคมเนี่ย ก็จะพบว่านะครับภาคเหนือเนี่ยฝนน้อยกว่าปกติ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงนะครับ เพราะฉะนั้นภาคเหนือนี่แล้งสุดนะครับแล้งกว่าปกติ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และที่น่ากลัวก็คือภาคกลางนะท่านผู้ชมมากกว่า ครึ่งหนึ่งก็คือฝนแล้งมากกว่าเดิมมากกว่าปกติ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ภาคตะวันออกนะครับ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวัน ออก เก้าเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็กทมนี่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็รวมทั้งประเทศก็คือฝนน้อยกว่าค่าเฉลี่ยปกติ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเฉพาะน่าเป็นห่วงเนี่ยนะครับพี่น้องที่อยู่แถวภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ต้องอาศัยน้ำน้ำฝนในการเพาะปลูกนะครับจะสังเกตว่าแล้งมากนะครับในปีนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับที่แจ้งเตือนในส่วนของการ ทำเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะปลูกข้าว ซึ่งต้องอาศัยน้ำ น้อยกว่าค่าเฉลี่ยปกตินะครับค่าเฉลี่ยก็คือคิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สามสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ปีนี้เนี่ย ในส่วนของฝนน้อยกว่าค่าที่ควรจะเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นก็ถือว่าค่อนข้างจะน้อยนะครับ แล้วก็ พอมาดูในส่วนของเมื่อเทียบเป็นเส้นฝนนะครับ เมื่อเทียบเป็นปริมาณเส้น ให้เห็นนะครับก็คือ ค่าปกติคือสีเขียวนะครับ แล้วก็เทียบระหว่างแต่ละปีที่ฝนมีความแตกต่างกันจะเห็นว่านะครับ ปีหกหกในสีนี้นะครับสีน้ำเงินเนี่ย แล้วก็ปีที่แล้วปีหกห้าสีม่วงนะครับ ปีหกสี่สีน้ำตาลแล้วก็ปีที่ฝนมากอีกปีนึงก็คือปีห้าสี่สีเหลืองเนี่ย จะเห็นว่าในปีนี้นะครับ ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็คือเส้นสีแดงเส้นเส้นสีน้ำเงินเส้นนี้นะครับ ฝนยังต่ำกว่าค่าปกตินะแม้จะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับ เส้นสีน้ำเงินนะครับต่ำมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พอเทียบเป็นหนึ่งมกราคมถึงปัจจุบันต่ำกว่าปกติถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเมื่อเทียบเป็นปีนะครับเมื่อเทียบเมื่อเทียบไล่เป็นปีนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่า สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยฝนมากกว่าปกติ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มากกว่าปกติ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมากกว่าปกตินะครับ แล้วก็ หกสิบสี่ มากกว่าปกติ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นปี หกห้า ที่แล้วเนี่ยฝนค่อนข้างจะเยอะนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าฝนมากกว่าค่าปกติ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นปริมาณฝนที่มากปีที่แล้ว แล้วก็ปีที่แล้งที่สุดอีกปีหนึ่งก็คือปี หกสอง เนี่ย น้อยกว่าภาคปกติน้อยกว่าค่าปกติ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปี หกสาม ปี หกสี่ เอ่อปี หกสาม น้อยกว่าค่าปกติลบ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ในปีนี้ถ้าเทียบดูแล้วเนี่ยถ้าฝนยังน้อยกว่าเดิมเนี่ย ค่าที่จะ ค่าฝนภาพรวมน่าจะเป็นอีกปีหนึ่งที่ค่อนข้างจะแล้งจัดนะครับก็เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับให้ท่านผู้ชมได้ รับชมนะครับในส่วนของปริมาณฝนใน ปีนี้นะครับก็เป็นการเตรียมนะครับว่าฝนน่าจะแล้งกว่าปกติเยอะนะครับ ก็ระมัดระวังในส่วนของภัยแล้งนะครับ เมื่อเทียบดูแล้วนะครับเพราะว่าแค่เข้าหน้าฝนแล้วฝนก็ยังต่ำกว่าปกตินะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ